สวัสดีค่ะ มาพี่น้องโค้ชเจ้ยมาอีกแล้ว มา โปรแกรมมหากาพย์21 วัน มื้อนี้วันที่ 17 แล้วเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ โค้ชเจ้ยมาแบ่งปันมหากาพย์21 วันของครูสิตา เดย์ที่ 17 แล้วกับ 3 เทคนิค 3 วิธีที่ทิ้งอดีต ในใจของเราเพื่อ กำหนดอนาคตใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิมนี่คือหัวข้อเนาะ วิธีแรกที่เราจะทิ้งอดีตที่อยู่ในใจของเรา ทุกคนนะมีอดีตเนาะ อดีตที่มันจดจำตั้งแต่เด็กอะ่ะ บางคนอาจจะเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกัน และก็จดจำบางคน พ่อแม่ตีกันอย่างเงี้ย อย่างโค้ชนี่พ่อแม่ตีกันตั้งแต่เด็กเนาะมันก็จดจำนะ แล้วมันก็จดจำเราก็จนแบบว่าเฮ้ยถ้าเรามีแฟนเนี่ยเราจะไม่มีแฟนที่แบบว่าเฮ้ยมาตีเราอย่างเงี้ย มันจดจำแต่เราก็ไม่ได้อะไรอะเวลา คือบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยแฟนพ่อแม่ตีกันแล้วเราจดจำว่าเฮ้ยถ้ากูมีแฟนเนี่ยกูจะไม่เอากูไม่มีดีกว่าถ้ามันจะมาตบตีอย่างเงี้ยบางคนเขาพูดแล้ว เขาก็ไม่มีแฟนจริงๆนะ อันนี้มันเป็นกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนาะ แล้ววิธีที่เราที่จะทิ้งอดีตก็คือเราจงกลับไปยอมรับและขอโทษในอดีต อย่างที่เรากับพ่อกับแม่เราอย่างเงี้ยเราจงขอโทษเขาว่า เคลียร์สัมพันธ์ในอดีตอะเคลียร์ว่า เราโทรไปหาพ่อกับแม่ว่าตอนเป็นเด็กเราเคยจดจำนะว่าพ่อกับแม่ตีกันทะเลาะกันอย่างเงี้ยว่าทำไมพ่อถึงได้ทำคือเราเคลียร์ และเราก็บอกว่าเราขอโทษนะที่เราเข้าใจพ่อผิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอโทษนี่คือบทเรียนคำสอนของครูสิตาเนาะแต่เราก็เคยแบบ เราจดจำอ่ะและเราก็โทรไปเคลียร์สัมพันธ์ กับพ่อกับแม่ของเราว่าเพราะอะไรเขาถึงทะเลาะกันเพราะอะไรเขาถึงตีกัน เราก็ พอเราเคลียร์แล้วอ่ะเราจงขอโทษอดีตและก็ขอโทษพ่อกับแม่เนาะที่เราเข้าใจเขาผิดเรารู้แล้วและเราก็ บอกรักท่านเนาะ ว่าเราขอโทษนะว่าสิ่งที่เราเข้าใจเขาผิดอ่ะเราไม่รู้สาเหตุของเขาไงว่าทำไมเขาถึงทะเลาะกันมันเป็นอดีตที่เราจดจำฝังในหัวใจของเราแล้วมันอดีตอ่ะมันเป็นตัวถ่วงเนาะอดีตมันก็คือ มันส่งผลต่ออนาคตของเราอ่ะมันจะเป็นถุงกระสอบทรายหรือว่าโซ่ทวนที่มันดึงเราอ่ะ มันคอยแบบสะกิดในหัวใจของเราแล้วมันคอยย้ำเตือนว่าเฮ้ยถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วมันตีขึ้นน่ะ เนาะเราเข้าใจอย่างนี้เนาะมันตีขึ้นแล้วมันจะเป็นตัวถ่วงเพราะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอะถ้าเรานึกถึงอดีตอะ อดีตมันก็คืออนาคตของเรามันจะเป็นหนูถีบจักรอะ ถ้าเราทิ้งอดีตที่มันขื่นขมหรือว่าระทมอะไรอย่างเงี้ยที่แสนเศร้าอะไม่ได้เพราะอดีตมันส่งผลถึงอนาคตของเราเมื่อเรานึกถึงอดีตคุณไม่ต้องสงสัยเลยว่าอนาคตของคุณจะเป็นยังไงมันก็จะเหมือนอดีตของเรานั่นแหละเพราะมันนี่มันกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนาะเราต้องโทรเคลียร์ความสัมพันธ์ ที่อยู่ในอดีตอ่ะคือปรับความเข้าใจอ่ะแล้วก็ขอโทษแล้วก็บอกรักพ่อกับแม่ของเราเนาะว่าเราอ่ะเข้าใจผิดเราไม่รู้เรื่องกับเขาว่าเขาเพราะอะไรสาเหตุอะไรที่เขาทะเลาะกันตีกันอย่างเงี้ยเราเห็นอยู่บ่อยๆแล้วมันก็จำนะ เราเป็นเด็กอ่ะแล้วมันก็มาส่งผลให้เรา คิดแล้วมันก็ส่งผลต่ออนาคตของเรานี่คือการ แบบทิ้งอดีตในใจก็คือการเคลียร์ความสัมพันธ์ นั่นแหละความสัมพันธ์กับพ่อกับแม่ของเราแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ใหม่ข้อ2แล้วเนาะเราเมื่อเราเคลียร์เราขอโทษแล้วเราก็เริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆกับพ่อกับแม่ โดยการแบบว่าขอโทษนะพ่อจ๋าแม่จ๋าเนาะที่เราเข้าใจผิดและเราก็สัญญาว่าต่อไปหนูจะเป็นลูกที่ดีของพ่อกับแม่นะ จะไม่ทำให้เสียใจ มันก็คือสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยการแบบขอโทษแล้วก็บอกรัก เราจะเป็นลูกที่ดีเราจะเป็นลูกที่พ่อแม่ภาคภูมิใจ อันนี้มันคืออดีตของโค้ชเนาะ เราก็ บอกรักเขาอะไม่เคยบอกรักแต่เราก็ บอกรักอะ <laughs> เกิดมาก็ไม่เคยบอกรักหรอกแต่ว่าเราได้เรียนรู้แล้วเราก็โทรไป เราก็บอกรักว่าหนูรักแม่นะเงี้ย มันอาจจะเก้อเขินเนาะมันอาจจะเคอะเคอะเขินเขินเพราะเราไม่เคยไงแต่ในเมื่อเราปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วอะเราเคลียร์แล้วเราก็บอกรักท่าน มันจะเคอะเคอะเขินเขินหน่อยแต่มันก็รู้สึกสบายใจมันก็รู้สึกโล่งอะเพราะเราบอกรักเขา เขาก็ไม่เคยได้ยินหรอกเนาะ ตั้งแต่เขาเลี้ยงเรามาตั้งแต่โตเราก็ไม่เคยบอกรักแต่เราบอกรักเขาเขาก็ดีใจนะ นี่คือแบบ เราสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆอ่ะ กับคนที่เรารักหรืออาจจะเป็นบางคนเหตุการณ์เกี่ยวกับแฟนอะไรอย่างนี้ ก็ขอโทษบางทีเคยด่าเคยตบเคยตีเขาอย่างเงี้ยแล้วก็ขอโทษแล้วก็บอกรัก มันเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเนาะเพื่ออนาคต ที่ไฉไลของเราแล้วก็ วิธีที่3ก็คือ เมื่อเราสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้ว เราก็จงมีสัจจะในคำมั่นสัญญาของเราอะคำพูดของเรา เพราะคนสำเร็จเขาจะรักษาสัจจะ อย่างสัจจะที่เราจะให้กับพ่อกับแม่คำมั่นสัญญาว่าเราจะเป็นลูกที่ดี เราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรักษาคำพูดของเรา และอย่างโค้ช เรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเราก็มีวินัยของเราเรามีสัจจะต่อตัวเองว่าการเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนี่ยเราต้องนั่งสมาธิทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนบอกรักขอบคุณตัวเองเนี่ยเราก็ต้องรักษาคำมั่น รักษา คำพูดของตัวเอง นี่ก็คือ3เทคนิค ที่ ทิ้งอดีต3วิธีทิ้งอดีตในใจของเราเพื่อเริ่มต้น อนาคตใหม่ของเราเนาะ3เทคนิคที่โค้ชได้เรียนแล้วก็ตื่นรู้ เนาะ โอเคไปแล้วพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะจ๊ะขอบคุณค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ หมอดวะ